สวัสดีครับ การเดินทางไปทำงานของเราในปัจจุบัน ท่ามกลางประชากรที่เพิ่มมากขึ้น และรถยนต์ส่วนบุคคลที่เพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว นับว่าเป็นปัญหาไม่น้อยสำหรับการเดินทางไปทำงาน ของคนที่ต้องเดินทางด้วยบริการจากรถสาธารณะ บางคนเผชิญปัญหารถติดเป็นชั่วโมงทั้งที่บ้านอยู่ใกล้ และบางคนก็ต้องย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในตัวเมือง เพื่อลดค่าใช้จ่ายและร่นเวลาในการเดินทาง ซึ่งบางคนก็เลือกงานที่ทำได้ หรือบางคนเลือกไม่ได้ก็ต้องจำยอมเช่นกัน และละครสั้นของเราวันนี้ก็พูดถึงการย้ายสถานที่ประกอบการของนายจ้าง ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อลูกจ้างที่จะต้องปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางในชีวิตประจำวัน แล้วลูกจ้างจะทำอย่างไรได้บ้าง ไปหาคำตอบกันได้เลยครับ
เชิญนั่งสิมนัส
ขอบคุณครับ เลขาแจ้งไว้ว่าคุณคงทำต้องการพบผม
ใช่ ผมมีเรื่องอยากจะแจ้งคุณก่อน เรามีแผนจะย้ายสถานที่ตั้งบริษัทภายใน2 เดือนนี้ เรากำลังจะแจ้งพนักงานทั้งหมด และผมก็จะเรียกพบเป็นรายบุคคลต่อไป กับคนที่ทำงานดี
แล้ว ไม่ทราบว่าบริษัทจะย้ายไปที่ไหนครับ
อ๋อ ก็ย้ายไปต่างจังหวัดเลยนะ แถวแถวกาญจนบุรี กรุงเทพ ตอนนี้ประชากรเพิ่มมากขึ้น เราก็เลยจะย้ายออกไปตั้งต่างจังหวัด จะได้สะดวกต่อการขนส่งสินค้าของเราออกต่างจังหวัดไกลๆ และพื้นที่ก็กว้างขวางมากขึ้น
อืม
นี่ละที่ผมเรียกพบคุณจะได้บอกคุณก่อน ว่าคุณยินดีจะย้ายตามเราไปหรือเปล่า ที่นั่นเรามีบ้านพักสำหรับพนักงานด้วย และคุณก็มีผลงานที่ดีมาตลอดหลายสิบปีที่ทำงานกับเรา ผมจึงให้โอกาสคุณได้ตัดสินใจ ถ้าคุณยินดีที่จะย้ายตามเราไป ผมก็จะได้แจ้งเลขาให้เตรียมบ้านพักให้ครอบครัวคุณ แต่ถ้าไม่ ผมและบริษัทก็จะเคารพในการตัดสินใจของคุณ
คือผมขอขอบพระคุณในความกรุณานะครับ แต่ครอบครัวของผมคงไม่สะดวก ผมจะย้ายไปคนเดียวก็ติดที่จะต้องดูแล ภรรยาที่ป่วยต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ ผมต้องขอโทษคุณคงธรรมด้วยนะครับ
เฮ้อ เอาละเอาละ ผมเข้าใจคุณนะ มนัส อย่างนี้ไงล่ะ ผมถึงเรียกคุณมาพบก่อน อย่างนั้นคุณจะได้รับเงินชดเชยตามสมควร ยังไงตอนออกไป ช่วยแจ้งเลขาผมไว้ด้วยล่ะ เดือนหน้า คุณค่อยยื่นใบลาออกก็ได้นะ
และแบบนี้สัญญาว่าจ้างงานของผมที่เพิ่งต่อสัญญากันอีก3 ปีเมื่อปีที่แล้ว จะเป็นการผิดสัญญาว่าจ้างไหมครับ
ไม่หรอก ในกรณีนี้ ผมถือว่าบริษัทเราจะย้ายสถานที่ประกอบการ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของลูกจ้าง และคุณเองก็ไม่ประสงค์จะไปทำงานด้วย เพราะความจำเป็น คุณมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้
ขอบคุณคุณคงธรรมมากนะครับที่กรุณา
ผมเองก็ต้องขอบคุณคุณเช่นกันครับ ที่ทำงานให้กับบริษัทเราเป็นอย่างดีมาตลอด
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ในกรณีที่นายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการไปตั้ง ณ สถานที่อื่น อันมีผลกระทบสำคัญต่อการดำรงชีวิตตามปกติของลูกจ้างหรือครอบครัว ข้อ 1 นายจ้างต้องแจ้งล่วงหน้าให้แก่ลูกจ้างทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วันก่อนย้าย ถ้าลูกจ้างไม่ประสงค์จะไปทำงานด้วย ลูกจ้างมีสิทธิบอกเลิกสัญญาจ้างได้ โดยได้รับค่าชดเชยพิเศษไม่น้อยกว่า50%ของอัตราค่าชดเชยปกติที่ลูกจ้างพึงมีสิทธิได้รับ ข้อ 2 ถ้านายจ้างไม่แจ้งให้ลูกจ้างทราบการย้ายสถานประกอบกิจการล่วงหน้า นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย 30 วัน
ใบลาออกครับ อืม ค่ะ เจ้านายแจ้งให้ทราบก่อนแล้วว่าคุณมนัสจะไม่ย้ายตามพวกเราไปที่กาญจนบุรี เสียดายจังนะคะ ทำงานกันมากว่า10 ปี ไม่เจอกันคงคิดถึงกันแย่เลย นี่เป็นเอกสารเงินค่าชดเชยนะคะ คุณมนัสทำงานมากว่า10 ปีแล้ว จะได้รับค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย300 วันค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คุณมนัสเซ็นรับเอกสารด้วยนะคะ การเบิกจ่ายจะแจ้งให้ทราบภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่าชดเชยปกติเนี่ยผมเข้าใจนะครับ แล้วในส่วนที่ระบุว่าเป็นค่าชดเชยพิเศษ คืออะไรเหรอครับ
อ๋อ เป็นค่าชดเชยที่ทางบริษัทจะจ่ายให้เมื่อจะย้ายสถานที่ประกอบการ ซึ่งกระทบต่อชีวิตปกติ คุณมนัสยินดีจะลาออกเอง ทางบริษัทจึงจะชดเชยในส่วนนี้เพิ่มให้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ถ้ายังไงเรียบร้อยแล้ว รบกวนคุณมนัสเซ็นรับเอกสารด้วยนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ แล้วพบกันในวันเลี้ยงส่งสิ้นเดือนนี้นะคะ
นอกเหนือจากกรณีของมนัสแล้ว ยังมีข้อกฎหมายเพิ่มเติมที่ควรรู้ดังนี้ครับ
ข้อยกเว้นที่นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ลูกจ้างไม่มีสิทธิได้รับค่าชดเชยในกรณีใดกรณีหนึ่ง ดังนี้ ข้อ 1 ลูกจ้างลาออกเอง ข้อ 2 ทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง ข้อ 3 จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ข้อ 4 ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ข้อ 5 ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือระเบียบ หรือคำสั่งของนายจ้าง อันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรม และนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีที่ร้ายแรง นายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน ซึ่งหนังสือเตือนนั้นให้มีผลบังคับได้ไม่เกิน1 ปี นับแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำผิด ข้อ 6 ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา 3 วันทำงานติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุอันสมควร ข้อ 7 ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ข้อ 8 กรณีการจ้างที่มีกำหนดระยะเวลาการจ้างไว้แน่นอน และนายจ้างเลิกจ้างตามกำหนดระยะเวลานั้น ได้แก่งานดังนี้ 8.1 การจ้างงานในโครงการ เฉพาะที่มิใช่งานปกติของธุรกิจ หรือการค้าของนายจ้าง ซึ่งต้องมีระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของงานที่แน่นอน 8.2 งานอันมีลักษณะเป็นครั้งคราวที่มีกำหนดงานสิ้นสุดหรือความสำเร็จของงาน 8.3 งานที่เป็นไปตามฤดูกาลและได้จ้างในช่วงเวลาของฤดูกาลนั้น ซึ่งจะต้องแล้วเสร็จภายในเวลาไม่เกิน 2 ปี โดยนายจ้างได้ทำสัญญาเป็นหนังสือไว้ตั้งแต่เมื่อเริ่มจ้าง
รู้ถึงทางเลือกทางกฎหมายแล้ว ทุกคนควรจะตั้งใจทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ และซื่อสัตย์เช่นเดียวกับมนัสนะครับ แล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่สมควรทั้งในด้านการเงิน และที่สำคัญที่สุด ด้านจิตใจ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ